สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสุนันทา Travel and Food อีกแล้วนะจ๊ะนะคะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูร้อนๆทานกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้ได้เมนูอะไรค่ะ ไปกันเลยจ้า นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีปลากระป๋องนะคะ วุ้นเส้นนะคะ พริก ต้นหอมนะคะ หอมหัวแดงนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ตะไคร้ ข่านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขนอก้อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลานะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ ไปทำด้วยกันเลยจ้า เอาน้ำใส่ลงไปแล้วค่ะ แล้วก็รอให้ร้อนนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเราเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้หม้อของเราก็ร้อนแล้วนะคะ ใส่ขนอลงไปเลยจ้า ตามด้วย ตะไคร้เลยค่ะ ข่านะคะ ใบมะกรูดเลยจ้ะ นี่หอมหัวใหญ่ เอ้ย หอมแดงนะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ กำลังร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้ำมันร้อนนะคะ ให้น้ำมันเดือดกว่านี้นิดนึง ตอนนี้หม้อของเราก็ร้อนมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องแช่น้ำเลยนะคะ สูตรนี้ใส่ลงไปเลยจ้ะ อืม หรือว่าใครจะแช่น้ำก่อนก็ได้นะจ๊ะ สูตรนี้ไม่ ไม่แช่น้ำนะคะ สูตรเร่งด่วนเลยนะคะ จากนั้นเราก็รอให้เส้นของเราสุกนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เส้นของเราก็สุกแล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่ปลากระป๋องเราลงไปเลยนะคะ อืม สีเข้มข้นมากเลยนะคะ ต่อไปพริกนะคะ ตามด้วยนะคะ ต้นหอมของเรานะคะ นี่นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ โอเค เดี๋ยวมะนาวของเราจะใส่ทีหลังนะคะ ตอนนี้เราก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะลงตัก เอ่อ เดี๋ยวเราก็จะไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ อืม หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่มะนาวลงไปด้วยนะคะ นิดนึงนะคะ มันจะออกแบบเปรี้ยวๆนิดนึง โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทานกันเลยนะคะ ร้อนๆเลยอะ ร้อนๆเลย อืม นี่ ดูค่ะ อืม แต่ว่ามันร้อนมากเลย อืม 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 สุดยอด ดูวุ้นเส้นของเรานะคะ เข้ากับบรรยากาศ หนาวๆเลยนะคะ ที่สเปนนะคะ ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นๆเลยนะคะ อืม อร่อยมาก ไม่เผ็ดมากนะคะ กำลังเผ็ดแบบพอดีพอดีเลยนะคะ อืม อื้อหือ สุดยอดมาก อร่อยมากเลยค่ะ อืม ต้องเป่านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ อื้อหือ อืม ค่ะ วันนี้ก็จบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ